สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Muma share นะครับ EP นะครับผมจะมาแชร์เรื่องเห็บหมัดไรปรสิตภายในภายนอกนะครับทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าปรสิตพวกนี้เนี่ยทำอันตรายของน้องหมาได้มากๆเลยนะครับและรู้ไหมครับว่าปรสิตพวกนี้เนี่ยสามารถทำอันตรายต่อคนได้เหมือนกันนะครับจะเป็นยังไงผมเล่าให้ฟังครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าถ้าเกิดน้องหมาเรามีพยาธินะครับพยาธิพวกนี้นะครับจะอยู่ในลำไส้ของเขานะครับแล้วมันก็จะออกมาตามอุจจาระของเขานะครับถ้าเกิดอุจจาระไปถ่ายไว้ตรงไหนเนี่ยพยาธิมันจะอยู่ตรงพื้นผิวตรงนั้นครับแล้วก็สามารถฟักตัวได้ประมาณ 14-20 วันนะครับเมื่อฟักตัวเสร็จแล้วเนี่ยมันสามารถชอนไชเข้าสู่ร่างกายของเราได้ด้วยครับถ้าหากพวกเราได้รับเชื้อจากพยาธินะครับมันทำให้เราเนี่ยมีอาการในหลายอย่างเลยครับบางคนก็จะแบบมีอาการปวดหัวนะครับวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนนะครับเบื่ออาหารซึมถ่ายเป็นเลือดนะครับแล้วก็รู้ไหมครับถ้าเกิดพยาธิพวกนี้เนี่ยเข้าสู่ระบบประสาทของเรานะครับบางทีเนี่ยมันสามารถทำให้เราตาบอดได้เลยนะครับต้องระวังกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรามีวิธีป้องกันนะครับวิธีป้องกันก็ไม่ยากนะครับหนึ่งนะครับคือเราควรจะต้องล้างมือบ่อยๆนะครับหลังจากที่สัมผัสอุจจาระน้องหมาเวลาไปไหนนะครับเราควรจะใส่รองเท้าเนาะมูจิ เพราะว่าถ้าเกิดเราเหยียบตรงในพื้นที่ที่มีพยาธิเนี่ยบางทีนะครับมันสามารถชอนไชเข้าไปในเท้าเรานะครับเข้าสู่ร่างกายเราได้เหมือนกันนะครับวิธีที่ดีที่สุดนะครับคือการป้องกันกับน้องหมาเราเลยครับผมนะครับเลือกวิธีการที่ให้น้องหมานะครับกินยานะครับป้องกันปรสิตพวกนี้ไว้ก่อนนะครับยาที่ผมให้กินก็คือตัวนี้เลยครับ สเปกต้านะครับมูจิมานี่ลูกมากินกันก่อนเร็วมาผมให้น้องมูจิกินตัวนี้เป็นประจำเลยครับคือการกินตัวนี้เม็ดเดียวนะครับสามารถปกป้องได้ทั้งเดือนเลยครับแล้วก็สามารถปกป้องปรสิตทั้งหมด11ชนิดครอบคลุมหมดเลยครับนะมูจิเดี๋ยวผมจะให้น้องมูจิกินให้ดูนะครับว่ากินง่ายแค่ไหนครับ ใช่ไหม อ่ะกินกันเลยมาเนี่ยนะครับตัวของน้องมูจิผมเลือกเป็น 2-3.5 กิโลนะครับเป็นสีส้มนะแบบนี้เลยนะครับมีทั้งหมด3เม็ดนะครับในกล่องหนึ่งเขาจะกินเป็นประจำอยู่แล้วครับเขาจะรู้ว่าอันเนี้ยเขาชอบครับนี่นะครับเม็ดหน้าตาเป็นแบบนี้เลยเป็นขนมคล้ายๆอาหารน้องหมาเลยครับเห็นไหม แล้วดมกลิ่นนะผมขอดมกลิ่นกัน กลิ่นคล้ายๆแบบกลิ่นเนื้อสัตว์ น่ากิน เนี่ยปกติน้องโมจิกินบางอย่างเวลาให้ยานะครับก็จะให้กินยาใช่ไหมครับเวลาเป็นยาเวลาเป็นอย่างนี้เลยจะกินง่ายครับเพราะว่ามันเหมือนขนมของเขาครับนั่งลงครับโมจิอยากกินแล้วใช่ไหมหวัดดีครับหวัดดีข้างนี้ด้วยข้างนี้ข้างนี้หน่อยข้างนี้ข้างนี้จุ๊บบ้างหนึ่งทีจุ๊บ อีกทีหนึ่งครับอีกทีหนึ่ง น่ารักจังเลยครับอ่ะ กินครับไม่กินมันไหนเอ้าโมจิมานี่ก่อน กินก่อนกินตรงไหนเอ้า กินเข้าไปแล้ว มูจิกินเข้าไปแล้วครับเก่งมากครับเก่งมากครับ เก่งมากเลยครับอยากได้อีกเหรอไม่ได้แล้วครับมูจิเพราะว่ามูจิกินโควต้าไปแล้วครับได้กินแค่เดือนละเม็ดนะ SpectraForDog นะครับปกป้องครบภายในภายนอกจากพยาธิเห็บหมัดทั้ง11ชนิดในเม็ดเดียวเลยครับปลอดภัยนะครับเพราะว่าขนาดยานะครับเหมาะสมตามที่สัตวแพทย์แนะนำเลยครับน้องหมา8สัปดาห์ขึ้นไปก็สามารถใช้ได้นะครับและตัวเม็ดนะครับเป็นรสเนื้อป้อนง่ายไม่ต้องบังคับก็สามารถกินได้เหมือนน้องมูจิเลยครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับการดูแลสุขภาพของน้องหมานะครับควรจะต้องดูแลทั้งภายในภายนอกเรื่องอาหารทุกอย่างนะครับต้องดูแลให้ครบทุกด้านเลยนะครับเพื่อที่เขานะครับจะได้อยู่กับเราไปนานๆนะครับและตัวสเปกต้านี่นะครับสามารถซื้อได้ตามคลินิกทั่วไปได้เลยนะครับอย่าลืมดูแลใส่ใจสุขภาพของน้องหมากันด้วยนะครับวันนี้คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย อิ่มไหมอะไม่อิ่มไปกินข้าวกันครับ